ตามเรื่องของการจับยาบ้าเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
มีกรณีการจับยาบ้าที่จังหวัดลำปางนะครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเกือบเกือบห้าโมงเย็น ตำรวจปราบยาเสพติดภูธรลำปางนำกำลังปิดล้อมรถเก๋งฮอนด้าบริโอ ทะเบียนลำปางนะครับบริเวณก่อนถึงสี่แยกนากวมที่ศพตุ๋ยเมืองลำปาง
คือก่อนหน้านั้นตำรวจปราบยาเสพติดล่อซื้อยาบ้าจากนายณัฐพงษ์พรหมหยาอายุ สามสิบ ปีนะคะณัฐพงษ์ก็ขับรถเก๋งคันนี้มามาจากบริเวณหน้าโรงเรียนอรุโณทัยลำปางแต่ปรากฏว่าเมื่อถึงจุดล่อซื้อณัฐพงษ์ไหวตัวทันรู้ว่ากำลังถูกสายลับของตำรวจล่อซื้อยาบ้าก็เลยตัดสินใจขับรถหลบหนีไปไกลกว่าสามกิโลค่ะตำรวจปปสก็ขับรถไล่ติดตามแล้วก็ปิดล้อมรถเก๋งคันนี้นะคะจนทำให้เก๋งคันนี้ต้องจอดอยู่กลางถนน และในขณะที่นายณัฐพงษ์นั้นก็ล็อกรถไม่ยอมลงมาจากรถนานอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ณัฐพงษ์โทรศัพท์มือถือไปหาพ่อไปหาพี่สาวเพื่อให้มาเจรจากับตำรวจขอให้ปล่อยตัวเขานะคะ แต่พอพ่อกับแม่มาถึง พ่อกับแม่ก็พยายามจะเจรจาให้ลูกชายมอบตัวแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ ที่สุดตำรวจก็เลยต้องตัดสินใจทุบกระจกรถเก๋งคันนี้ก่อนจะนำตัวนายณัฐพงษ์ออกมาจากรถ ตรวจค้นในรถก็พบยาบ้า ยี่สิบแปด เม็ดนะคะมีปืนไทยประดิษฐ์ขนาด เก้า มอมอ หนึ่งกระบอกค่ะ
นี่หลังจากเจ้าหน้าที่ตัดสินใจทุบกระจกนะฮะ
ใช่
เขาก็จนมุมแล้วครับขับต่อไปไม่ได้เนี่ยนะฮะ
โดนล้อมไว้ทั้งหมดนะคะ
นี่ครับเหตุการณ์ที่ลำปางเมื่อเย็นวานนี้นะฮะ ความจริงก็หวาดเสียวนะเพราะในตัวเขามีปืนด้วยนะฮะตอนที่ไปลุมรถอยู่
ใช่ เก้า มอมอ นะคะ พ่อกับแม่ก็พยายามเจรจาใช่ค่ะให้เขามอบตัวนะคะ
มาเจรจานะฮะ
ก็ไม่เป็นผลค่ะ
คือตอนแรกให้พ่อกับแม่มาช่วย แต่สุดท้ายพ่อกับแม่มาเจรจาให้มอบตัวซะ
ให้มาเจรจากับตำรวจ ค่ะ
ตัดสินใจทุบในที่สุดแล้วก็เอาตัวออกมา นะครับ นี่เหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้นะครับความจริง